ทำอะไรอยู่เหรอพลอย
ฉันบอกว่าฉันชอบนายได้ยินชัดไหม
อืม
อะ
เราว่านะ
หรือกลับไปยังโลกเดิมดีอะ
ถึงจะทำให้
แบบไหนดี
ก็จริง
ผีแบบเราอะ ที่ผ่านมา อะ
คนเราไม่มีทางเข้มแข็งได้ด้วยตัวเองตลอดไปหรอก
ตัวย
หืม
ขอบคุณมากนะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยฮะ ที่เห็นพลอยยิ้มมีความสุขขนาดนี้
ตอนจบของเรามันควรจะเป็นแบบไหนดีอะ นายมาช่วยเราคิดหน่อยนะ